إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي، هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حياكم الله جميعا ايها الاخوه الفضلاء وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبواتم من الجنه منزلا واسال الله الكريم جل وعلا الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك ان يجمعنا في الاخره مع سيد الدعاه وامام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك ومولاه حجرين فروم لما سكتي الله سبحانه وتعالى سمعتم كان الحمد لله شكور لك الله سبحانه وتعالى دوئك بتوفيق هداية تعنم رحمة وامتا الله سبحانه وتعالى ونيرو دمي وكان مروم كان لما Jumuah Rom-rom kap rafang khutbah Ni pin hidayah laka ni'mati yang jaja Allah subhanahu wa ta'ala masjid Rawmi satanti lama Rawmi satanti tija Labnon mi ahan tija kin Ta iksik ni jaklong Allah subhanahu wa ta'ala nang tussaw พี่น้องของเราและในขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานาววตาลาก็กําลังทดสอบเราด้วยเช่นเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราที่อัลาาชาวกาซานะครับที่อาหรือกาซาที่ฟรลิสตีนเป็นเวลาห5 6วันมาแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แท้จริงแล้วพวกเจ้าเนี่ยจะพบเจอว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดอัลลอฮ์สุบฮานาวะตะลาได้บอกว่าอัลยูฮูดวัลลดี๋นะอัชรักูคือบรรดาชนชาวยิวและบรรดาคนที่มุชริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์สุบฮานาวะตะลานี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สุบฮานาวะตะลาและก็อัลกุรอานได้จารึกให้กับเรา1,400ปีมาแล้วและเป็นศัตรูที่เรามองเห็นด้วยกับสายตาของเรา Nai Al-Quran Allah Subhanahu wa taala dai put ten satru ti mong hen satru ti mong mai hen al-yahud wal ladina asyraku ayah masakru ni Nai ka na ti satru ti mong mai hen man chai chiwit yu ka prau ta inna asyaitana องค์ ah mi mi ani, ัลลอฮฺสุบัยฮฺวะตะลาได้แจ้งให้เราทราบก็คือชาวยิวเนี่ยพวกเขาไม่มีวันที่จะพอใจในโลกดุนยานี้วะแลนเตอร์ดอังก์กิลยูฮูดวะแลนนาซาระฮัตเตะตัดเตบะะมิลเลตหฮุมสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะปรารถนาให้เรากระทั่นั้นก็คือการเรียนแบบการที่จะทำอย่างไรให้มุสลิมเรามุสลิมประชาชาติอิสลามเนี่ยตัดเตบอะมิลเลตห์ฮุมมีวิถีชีวิตที่เรียนแบบ

หากพวกเขานี society, so ่เข้าไปในลุมยาอิสลามหรือประชาชาติอิสลามก็จะเข้าตามไปด้วยเช่นเดียวกันสหฮาบ์ถามว่าอัลยลฮูดันนะซาร์พวกเขาคือชนชาชนชาวยิวและก็คริสเตียนใช่หรือไม่ท่านนบีสุลแลห์อัลเลฮูวะสัลลัมก็ตอบว่าจะมีใครอีกพี่น้องครับชนชาวยิวคือชนที่อัลลอฮ์สบฮานเว่าต่ลาเด็กลาในคุรุอานว่าอัลมักดูบีอัลเลหิมคือชนกลุ่มที่ ในโลกดุนยานี้ได้รับความกริบโปรดจากอัลลอฮฺซุบฮาบฮนาวะจาลาวันนี้พวกเขาได้กระทำอย่างไรกับพี่น้องของเรา656วันมันไม่ใช่หนึ่งปีมันไม่ใช่หน,นึ่งเดือนแต่มันเกือบสองสองเกือบสองปีมาแล้ว6 5 5วอนนีเทียบมาแล้วเนี่เกือบสองปีที่ก,การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราแต่ว่าวันนี้นี่มีพี่น้องของเราที่ตายเสีชีวิตมาแล้วกี่คน และที่ยังไม่ตายช شهيد ได้รับบาดเจ็บกี่แสนคนในวันนี้เราได้ให้ความสำคัญอย่างไรเราได้พิสูจน์อายะห์องค์การที่อัลลอฮฺ سبحانه และลาได้กล่าวว่าอินนาม ا ل م มินูนอิควะแท้จริงแล้วบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันหรือใน h ะดีษนบี صلى الله عليه وسلم บอกว่าเคมัธลิลจัสด د ลวาฮิด มุม e. ินกับมุ่มินผู้ศรัทธากับผู้ศรัทธาเดียวกันผู้ศรัทธาด้วยกันเนี่ยเปรียบเสมือนเรือนร่างเดียวกันอิดตะกมินหัวเรวนเมื่อใดที่มีอวัยวะใดอวัยวะนึ่งเจ็บปวดเจ็บปวดเนี่ยอวัยวะอื่นที่เหลือก็จะเจ็บปวดด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องครับวันนี้พี่น้องของเราเนี่ยเสียชีวิตเสีิดไปแล้วเนี่ยหกหมื่นกว่าคนและยังไม่นับพี่น้องที่บาดเจ็บ อีกแสนกว่าคนแสนสี่หมื่นกว่าคนด้วยออท,ที่ได้รับบาดเจ็บการบริการหก6วันที่ผ่านมาและในปัจจุบันข่าวคราวสองวันล่าสุดที่เราได้ติดตามก็คือกาอรข้อสรการปิดกั้นทุกช่องทางจากทางทะเลทางชายแดนที่ติดกับประเทศจอร์แดนหรือแดนที่ติดกับประเทศอียิปต์วันนี้นี่พี่น้องของเราเนี่ยไม่ใช่ต้องเผชิญหน้ากับระเบิก ไม่ได้เผชิญหน้ากับระเบิดกับอาวุธยุทธปรกรณ์กับรถถังเพียงอย่างเดียวไม่ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ยิวพยายามที่จะใช้มันเพื่อที่จะเป็นอาวุธในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พี่น้องของเราด้วยเช่นกันก็คืออลัลจูมก็คือความหิวกระหายความหิวที่วันนี้ไม่มีอะไรที่จะเป็นสเสบียงหลงเหลือให้กับพี่น้องของเราได้อีกแล้วตลอดระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่พี่น้องของเราโดยเฉพาะเด็ก ต้องอยู่ในสภาพที่หิวและหลายคนต้องเสียชีวิตในสภาพที่ไม่มีอาหารจะกินในขณะที่วันนี้นกลับม,มาสู่สังคมของเราพี่น้องมุสลิมที่อยู่ซีกอื่นท,ที่ไม่ได้มาจากพีนพ่น้องปาเลสไตน์ในประเทศของเราในสังคมของเราเนี่วันนี้เราหลายคนมุสลิมหลายคนต้องล้มป่วยเนื่องด้วยกับการต้องเกิดโรคที่เกิดมาจากอาหารการกินนี่คือความแตกต่าง การปิดล้อมพี่น้องกาซาของเราในวันนี้นี่มันทําให้เราย้อนกลับไปนึกถึงสมัยของท่านนบีสุลต่านลฮิวะซัลลัมยุคสมัยในปีที่สิบหลังจากที่อบูกาลิบเสียชีวิตขดีจะเป็นที่ขวัยหรือเปลยาฟูเป็นที่รักของท่านนบีสุลต่านละวะอ Ali ยุวสัมไมเสียชีวิตในปีที่สิบที่อุลลัมได้เรียกในปีนักลรว่าเป็นอามุลฮุซุนเป็นปีที่ท่านนบีสุลต่านละวะอ Ali ยุวสัมไมสุบเศร้าเสียใจมากที่สุด ถามว่าอะไรเกิดขึ้นกับท่านนบีและบรรดาสหายบัลหลังจากนั้นอบูตอเลปูเป็นลุงผู้เป็นแบกหลังคุ้มครองท่านนบีสุลตาวะฮอลลอฮิวะซัลลัมตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาในการทําหน้าที่ด่าวเชิญเชวนชาวมักกะนี่แต่หลังจากที่เสียชีวิตไปนบีและบรรดาสหายบัลต้องเจอกับแรงกดขี่ต้องเจอกับการบอยคอดเป็นระยะเวลาสามปีด้วยกันปีที่ส1 ปีที่สิบสองและปีที่สิบสามก่อนหน้าที่ท่านนบีและบรรดาสหายจะอพยพไปยังเมืองมดีนาอัลมุนอัลพี่น้องโปรดเรียมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺ سبحانه แวะ تعالى ทรงรักทุกท่านครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นเราเรียกว่าพศาชัยบีชัยอับูอลิบสถานที่ที่บรรดาสหายและนบีศ็อลลัลลอฮุอะะลััยฮิวซลลัมไปรวมตัวกันซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งจากเผ่าของ เบนีฮาจิมลูกหลานของเบนีฮาจิมเป็นหุบเขาหนึ่งที่อยู่ใกล้ภูเขาเรียกว่าชาบอบูตาลไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะรู้ถึงสภาพซึ่งกันและกันใครมีอาหารเอาอาหารที่หลงเหลือมาและอาหารที่เหลือนี่มารวมกันแล้วนี่เราสามารถที่จะแบ่งปันกันแจกจ่ายกันจนสุดท้ายที่สุดอาหารเหล่านั้นนี่ไม่หลงเหลือต้องอยู่ในสภาพที่ไม่มีอาหารความหิวทั้งหมดเป็นเวลาสามปี พี่น้องลองคิดตนาการดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นนบีและบรรดาสัฮาบกำลังทําหน้าที่อะไรสภาพที่ตัวเองอยู่ก่อนหน้านั้นมีอาหารจะกินมีมีการเป็นอยู่ที่สุขสบายแต่เนื่องด้วยกับภารกิจของการด่าวาอิสลามภารกิจของการที่จะไม่ยอมที่จะให้อิสลามมันหยุดมันหยุดชะงักหรือหยุดเฉพาะสิบปีแรกที่เมืองมักกะฮ์เป็นอย่างเดียว นบีสุลต่านฮอัลลอฮะอัลลัมต้องอดทนบรรดาสาบะต้องอดทนต้องเสียสละต,ต้องยอมแลกกับความลําบากของตัวเองแม้ว่าตัวเองต้องแลกด้วยกับความหิวกระหายก็ตามแล้วเพียงแค่เหตุผลเดียวก็คือคิดในการที่จะสามต่ออิสลามตอ่อลมหายใจของอิสลามเพื่อที่จะให้อิสลามมาถึงยุคเราในปัจจุบันสามปีในเวลานั้นนี่ มุสลิมหรือแม้กระทั่งนบีบางเรย่องบอกว่าบรรดาสาวะบางคนต้องเด็ดใบไม้นี่เพื่อที่จะมากินเพื่อประทังชีวิตณเวลานั้นนั่นคือความเสียสละของบรรดาสาวะจนสุดท้ายที่สุดผู้ชายคนหนึ่งจากชาวมุสลิมนี่ไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งเขามีชื่อมีชื่อมีชื่อว่าอามรฮิชาเป็นอามรเป็นคนมุชลิมคนหนึ่งและก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับทนบีสุลต่าน เรืองูกหลานเป็นไฮาชิมด้วยซ้ำด้วยซ้ำไม่เกี่ยวข้องกับบปนไฮเชิมไม่เกี่ยวข้องกับลูกหลานอับดุลมุตเลิบแต่เห็นไม่ได้และก็รู้ถึงความเป็นมนุษยธรรมสุดท้ายนี่ไปร้องขอกับอบูจาฮันและก็คนโุชิกีนเห็นถึงความยุติธรรมความอาธรรมนี้รับไม่ได้เห็นถึงความเป็นมนุษยธรรมนี่รับไม่ได้สุดท้ายไปร้องขอความช่วยเหลือเขาเคยกล่าวว่า เราจะกินเราจะดื่มได้อย่างไรในขณะที่มูฮัมมัดและผู้ที่ติดตามเขาเนี่ยหรือบรรดาคนที่เป็นมุสลิมกําลังอยู่ในสภาพที่ถูกปิดลอ้อมเราจะนอนหลับได้อย่างไรลูกของเรานี่จะนอนหลับอย่างอิ่มท้องได้อย่างไรในขณะที่ลูกๆของพวกเขาลูกๆของบรรดาคนที่เป็นมุสลิมกําลังประสบอยู่กับความหิวต้องร้องทุกคืนนี่คือความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ธรรมในสมัยนั้นเนี่ยมุชลิกินความเป็นจาหิเลียะ ในอดีตมุสลิกเนี่ยอดีตแตกต่างกันในปัจจุบันอัลฟอร์กความแตกต่างในวันนี้นี่มุสลิมทั่วโลกนี่ใช้ชีวิตได้อย่างไรในขณะที่พี่น้องก็กำลังอยู่ในสภาพที่หิวกระหางกำลังถูกใช้ความหิวนี่เพื่อเป็นอาวุธในการที่จะล้างค่าเผ่าพันพี่น้องกาซ่าให้ตายทั้งเป็นแต่มุสลิมในทวีปหรือในซีกโลกที่เหลือนี่กับใช้ชีวิตได้อย่างไร Pienam berongga marwah suci Allah Subhanahu Wa Taala sungkan Subhanha. Ini adalah sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala sedang teskan. Teskan bahawa hari ini ini perasaan yang berlaku dengan anak-anak kita ini berlaku. Iman kita berada di mana? Rasulullah SAW berkata, "Tidak ada orang yang tidak beriman kepada sesama orangnya, kecuali dia tidak mengasihi orangnya seperti dia mengasihi dirinya sendiri." พี่น้องมุสลิมคนหนึ่งคนคนหนึ่งจากหมู่ฟุกเจ้าเนี่จะไม่เป็นมุกมินศรัทธาที่แท้จริงต่ออัลลอฮฺซุบฮานาหัวตาล่จนกระทั่งเขาจะรักพี่น้องของตัวเองเสมือนรักพี่น้องของตัวเองเสมือนที่ตัวเองเนี่ยรักตัวเขาเองวันนี้พี่น้องของเราเจ็บปวดเราเจ็บปวดไหมวันนี้พี่น้องของเรากําลังลําบากมีการประชาสัมพันธ์ในการที่จะขอให้เราช่วยเหลือบริจาคนี่วันนี้เราบริจาคพี่น้องให้กับพี่น้องของเราหรือไหม วันนี้เรามีความสามารถอะไรในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราในเรื่องของเงินทองในเรื่องของดวอาพี่น้องของเราที่เมืองก็ซะหันอยู่ในดูอาของเราหรือเปล่าอันนี้คือบททดสอบของประชาชาติอิสลามบททดสอบที่เราทุกคนจะต้องกลับไปตอบกับอัลลอฮ์สุบฮานาวะตะลาว่าครั้งหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ต่อนหน้าตอนน่อตาที่เราจะไม่สามารถอ้างได้เลยว่าเราไม่เห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อนหน้าเรา ไม่มีข่าวไม่มีสื่อใดที่นําข่าวเหล่านั้นมาถึงเราเนี่ยเราจะอ้างต่ออัลลอฮฺสุบัยน์อัลลอไม่ได้วันนี้นี่ข่าวทั้งหมดอยู่ปลายนิ้วของเราเราจะติดตามเราจะดูเราจะจะรับรู้ข,ข,ข่าวข่าวของพี่น้องของเราขึ้นอยู่กับนิ้วมือของเราและหลังจากที่เรารับรู้นี่ขึ้นอยู่กับหัวใจของเราในการที่จะตอบสนองในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราอย่างไร นี่คือสิ่งที่เรานะครับจะต้องให้ความสําคัญนะครับและก็จะต้องรับรู้เพราะนบีสุลต่านวะวะอั่นอื่นลได้กล่าวว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่ไม่ให้ความสําคัญเกี่ยวกับกิจการเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องของเราเนี่ยเสลิซามินอัอนบีสุลต่านวะวะอั่นอื่นลไม่นับว่าเราเป็นอุมะมหรือประชาชาชก็ต้องน,นบีสุลต่านวะวะอัลนอื أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد พี่น้องผู้ร่วมละมารวัสุทธิอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงเราทุกท่านมีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องของเราในช่วงสุดท้ายคดบ้านในวันนี้ใครที่อยากจะนําเสนอบางประการที่เราสามารถทําได้บิอิษนิลละด้วยกับอิดิลจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ประการแรกครับนบีซุนุลลอฮฺอะลิฮิวะสลลัมได้กล่าวว่าลลลลััมมุอิน ل ย س المؤمن จารุ يشبع و ج อุนอิลา إ ั ى บิฮี อาจจะรายงานโดยอิมามุฮากินนบ,บีบอกว่าเขาคนใดคนหนึ่งพวกเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะไม่เป็นมุสลิมหรือมุกมินที่แท้จริงในขณะที่เรานั้นใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอิ่มท้องในขณะที่พี่น้องของเราหรือเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่หิวกระหายนบะีบอกว่าไลซ์มุกม uh ินเราจะไม่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ เราจะบอกว่าอัลลอฮ์ سبحانه แวะ ت ع ا ل กำลังทดสอบพี่น้องของเราตเในเวลาเดียวกันอัลลอฮ์ ت ع า ل กำลังทดสอบเราอัลลอฮ์กำลังทดสอบอีมานของเราอัลลอฮ์ سبحانه แวะ ت ع ا ل กำลังทดสอบอีมานของอุมมะหรือประชาชาติอิสลามทั้งโลกว่าวันนี้นี่แกนแท้อีมานของประชาชาติอิสลามยังมีชีวิตชีวาอยู่ไหมหรืออยู่ในสภาพที่ไม่มีชีวิตชีวา โดยเฉพาะประชาชนมุสลิมที่อยู่ต่อหน้าต่อตาอยู่ใกล้กับรูจมูกของพี่น้องของเราที่กาซาทั้งหมดเหล่านี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺสุบฮานูว์ตะลากำังทดสอบเรานะครับดังนั้นจงลึกขึ้นมาและก็จงสร้างชีวิตชีวาของเราอิมานของเราเนี่ให้มีความรักต่อพี่น้องของเราประการที่สองนบีสุลต่านวายดียวาสลลัมได็กล่าในไะดิสที่ได้งานโดยอับดาวูด เลกาอิมามอันนซาอีจาฮิโดลมุชริกีน ah ์ b อัมวาลิคุมวะอั ن ฟุ س ิคุมวะอัล ل ินาติคุมนบีสุลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมบว่าจาฮิดะจงตั้งูนจงจิฮาดวันนี้แม้ว่าเราไม่สามารถที่จะเถออาวุธเหมือนกับพี่น้องของเราแต่สิ่งที่เราสามารถจิฮาดได้ในวันนี้บิอัมวาลิคุมด้วยกับทรัพย์สินของเราครับวันนี้เรามีเงินเดือนเรามีเงินทองเรามีเงินเยอะแยะมากมาย วันนี้เราบริจาคให้กับพี่น้องเราจะให้ดูเราจีหัดด้วยกับทรัพย์สินของเราและเรื่องยังว่าอันซีนัตว่าอังฟุซิกุมด้วยกับร่างกายของเราไม่มีเงนินช่วยเหลือพี่น้องได้ครับด้วยกับการที่เราแค่ยกมือขอดูอาให้กับพี่น้องขอดูอาในการละหมาดขอดูอาในสุญูดขอดูอาหลังจากที่เสร็จสิ้นจากการละหมาดขอดูอาในการละหมาดะฮัหญุดขอดุอาในกุนุจจออนอันนาสิละ วันสินอาทิกุมและจงจิฮัดต่อสู้ช่วยเหลือพี่น้องของเราด้วยกับลิ้นของเราลิ้นที่เราสามารถประกาศให้กับคนทั้งโลกได้รู้ว่าวันนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องของเราที่กาซาแม้ว่าศัตรูของเราพ,รพยายามที่จะปิดข่าวครา,าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นปิดทุกช่องทางแต่วันนี้เราจิฮัดแล้วหรือยังในโลกออนไลน์วันนี้เราโพสต์ไปแล้วถูกลบ เราโพสต์ไปแล้วถูกลบโพสต์ต่อไปครับเผยแพร่ต่อไปจนกระทั่งระหว่างเรากับโซเชียลนี่ใครกันแน่ที่มันจะยอมแพ้ในท้ายที่สุดอันนบ,บิสอลม่ฮฺอาลิยฺูสลามให้เราใช้ทรัพย์สินของเราชีวิตของเราเท่าที่สามารถทําได้แล้วก็ลิ้นของเราประการที่สามการช่วยเหลือพี่น้องของเราไม่ใช่แค่เพียงการบริจาคอย่างเดียวแต่เราแต่หน้าที่หนึ่งของเราในวันนี้คือหน้าที่ทางศาสนา จงพิสูจน์ออกมาจงแสดงความเป็นมุสลิมที่ดีให้โลกรู้เมื่อวานเกิดขึ้นกับพี่น้องของเราที่ทกาซาเราไม่ทิ้งการช่วยเหลือแต่ถ้าวันนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องที่ไม่ได้เป็นมุสลิมสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศจงแสดงตัวอย่างที่ดีของประชาชาติอิสลามออกมาช่วยเหลือพี่น้องคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมแสดงความเป็นมนุษยธรรมออกมา ว่ามุสลิมเละกก็อิสลามสอนเรานี่ให้รักและกก็ช่วยเหลือทั้งคนที่เป็นมุสลิมและคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมจงแสดงความเป็นไคลรอ,อุ้มออกมาให้กับโลกได้เห็นว่านี่คืออิสลามนะครับนี่คือความสวยงามของอิสลามประการที่4ลดการแสดงออกถึงความรื่นเริงหรือความรหรือการเฉลิมฉลองในช่วงเวลาที่พี่น้องของเรากําลังทุกข์ยากลาบากอะไรที่เรากินปรางดในการที่จะไม่โพสต หรือเป็นไปได้งดจากการที่เรากินหรูๆต้องใจแพงนี่ไปกินอะไรที่มันถูกแล้วก็เอาเงินที่เหลือนี่ไปบริจาคให้กับพี่น้องของเราเสียสะละให้กับพี่น้องของเราประการที่หาประการที่5มีส่วนร่วมกับพวกเขาในความเจ็บปวดและกความทุกข์ทรมานติดตามอยู่ตลอดทุกวันโดยไม่ละสายตาขอดุอาทุกวันทั้งในการละมาและทุกอริยบทของเราในการที่จะไม่ลืมพี่น้องของเราประการที่6 พูดถึงพวกเขาเรื่องราวและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความเดือดร้อนของพวกเขาบนมินบาร์ในสือ่อในสื่อโซเชียลมีเดียและก็ทุกพื้นที่ที่สามารถที่จะกระทําได้ประการที่จเราจะทําอย่างไรเราจะสอนลูกหลานของเราปลุกฟังลูกหลานของเราอย่างแรงให้รู้จักฟิลิสตีนอัลลอฮฺอะาลาอัลลัมในอนาคตลูกหลานของเราเนี่เกิดมาแล้วจะได้ยินชื่อประเทศบาลิสไพ์ไหม จะรู้จักอัลเบตอลมัสติลอักซหรือเบยตุลมักดิสไหมทั้งหมดเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการฝูกฝังแล้วก็การ,การสร้างการรับรู้ให้กับให้กับลูกหลานของเราในอนาคตประการที่8ร่วมกันคว่มบาตรบวคอสินค้าทั้งศัตรูและก็ผู้ที่สนับสนุนการอธรรมนี้ทั้งหมดเพื่อที่จะเป็นคําตอบหนึ่งของตัวเองที่สามารถตอบให้กับอัลลอฮ์สุบฮานุวะตลาได้ในวันเกียร และประการสุดท้ายไม่ลืมในการที่จะขอดูอาโดยเฉพาะอย่างยิ่งดูอาในคุรุนาซินะทั้งที่เราจะละหมาดฝรดูละหมาดสุนนะละหมาดคนเดียวละหมาดตหดดดาัยุดละหมาดใดๆก็แล้วแต่เราสามารถที่จะยกมือขอดูอาต่ออัลลอฮฺสุบฮานาวะจัลลาไม่จําดูอาที่ยาวเราขอดูอาสั้นๆดูอาบทเดียวสองสองบทก็เป็นที่เพียงพอ สำคัญที่สุดให้เราขอดุอานด้วยกับหัวใจที่รักต่อพี่น้องของเราร่วมสันธาต่ออัลลอสุบฮานาห์วะตาลาทั้งหมดเหล่านี้คือสิ่งที่เราสามารถที่จะทําได้เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราและก็เป็นสิ่งที่จะกลับไปตอบให้กับอัลลอฮ์สุบฮานาวะตาลาแต่ถ้าทั้งหมดเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะทําได้ไม่ยื่นมือในการที่จะขอความช่วยเหลือพี่น้องของเราวันหนึ่งอัลลอฮ์สุบฮานาวะตาลาอาจจะทดแทนด้วยกับกลุ่มชนที่ดีกว่า وإن تتولوا يستبدل قوماً غيركم ثم لا يكونوا أمثالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليماً، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين اللهم انك ترى ما يفعله اليهود الغاصبين باخواننا في غزه اللهم كل إخواننا في غزه اللهم كن لاخواننا في غزه اللهم عليك بعدوك وعدوهم اللهم فرج جمعهم وشد الشملهم وخالف بين قلوبهم وأبدل أمنهم خوف يا عزيز يا قهار. اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم إن هؤلاء اليهود قطعوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد اللهم فصب عليهم ربنا صوت عذاب اللهم فصب عليهم ربنا صوت عذاب اللهم فصب عليهم ربنا صوت عذاب اللهم عليك باليهود الغاصبين الذين يقتلون المسلمين في غزه وفي فلسطين وفي بلاد الشام وفي كل مكان اللهم طهر مسجد الاقصى من كيد يهود اللهم طهر مسجد الاقصى من رجس يهود يا عزيز يا قهار اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرَّب إليها من قول أو عمل، و و ونعوذ بك من النار وما قرَّب إليها من قول أو عمل برحمتك يا أرحم الراحمين، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون اقيموا الصلاه